กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วค่ะ เวทีแห่งนี้บนเวทีแห่งนี้เคยทำให้ศิลปินนักร้องหลายๆท่านที่แบบว่า คันมายืนปุ๊บคือดังเลยอ่ะ
ใครไม่ดังไม่สามารถมาเหยียบได้นะ
ใช่ต้องดังค่ะต้องดังเท่านั้นต้อง
มาหลุดมาแล้วมารักมาหลุดครับ สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้นะครับผมช่องมารักมาหลุดนะครับได้มาแสดงอยู่ที่
ที่พระประแดงอาเขตจ้า
มื้อนี้นะครับส่งถ่ายส่งทางกับทีมงานประถมนะครับในการทัวร์กรุงเทพในรอบนี้
แมนค่ะ โอ้ยที่ทั่วรอบนี่อยากบอกว่ายาวมากพี่น้องทั้งกรุงเทพจนเบื่อ
Okay.
พี่เต้าหูจากบวา
มา
พระประแดงอาเขตเนี่ยมันเป็นหม่องเก่าหม่องเดิมของเวทีคอนเสิร์ตแห่งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
คืออีหยังอ่ะ
มันก็คือเวทีอะไรไปเบิ่งกันครับ
มาสิพาไปเบิ่ง
ไปครับนี่ยังออกจากหลังเวทีเข้ามาแป๊บหนึ่งนะครับพี่แต้ว
เอาเขาขึ้นหนาใหญ่แท้ มา
ออกมาจากหลังเวทีแป๊บหนึ่งนะครับ
รายการทีวีที่เป็นบันเทิงอ่ะแต้วสิเบิ่งเกือบทุกรายการเลยพี่น้องเพราะว่ามักนี่รายการนี่แต้วกับบ่พลาดเวทีนี่
แม่นี่นะครับฮอดแล้วนะครับผม
แต่ละแด น
เป็นเวทีเดิมของรายการ
เวทีไทยเวทีลูกทุ่งไทยเวทีลูกทุ่งชาวบ้านจื่อได้ซ้ำนี่
เป็นรายการที่ดังที่สุดในประเทศไทย
ดังคือว่าเป็นรายการที่อลังการนะพี่จริงๆค่ะ
เป็น จำได้ว่าบริเวณนี้คือมีโต๊ะมีอย่างมีปฐมบันเทิงศิลป์เฮาก็เคยมาเล่นเด้
แมนมีเก้าอี้อ่ะปฐมเคยมาให้หมอไอ้
แมนเคยมาเล่นอยู่ที่นี่นะครับในปีขวานไทยใจหนึ่งเดียว
โอ้
Okay.
ควันไทยใจหนึ่งเดียวนั่นบอก <laughs> เย
แม นแมนแมนแมนแล้วพอ้ยสันก็สิบังคับให้เพิ่นต่อแคทวอล์กมาให้เบิ่ง
นั่นคือเป็นความอลังการอยากโชว์ให้พี่น้องในเบิงทั้งด้านหน้าจอทีวีก็เลยต้องบังคับให้เพิ่น ต่อแคทวอล์กออกมา
ถือว่าเป็นสถานที่และเวทีในตำนาน
แมนค่ะแมน
ที่ ยังคงไว้ยังไม่หายไปไหนนะครับผม
ยังไม่หายไปไหนแล้วก็ยังสวยเลยพี่น้องยังงามอยู่เลย
แมนพี่น้องเบิงยังเป็นรูป
ยังงามอยู่ค่ะ
เป็นแบบเดิมเลยศิลปินดังๆในประเทศไทยนะครับเคยมาเหยียบบนเวทีนี้หมดแล้วนะครับผมเป็นเวทีครูบาอาจารย์
มีแต่รุ่นแบบว่ารุ่นครูบาอาจารย์รุ่นแบบว่าใส่เสียงในทำมาหากินอีหลีบ่แม่นใส่ของพอกินว่าซะง่ายๆแบบว่า
แมน
<laughs> ต้องเป็นตัวอย่างพร้อมย้อนไปดูได้นะคะจริงๆ
ใช่ครับ ครับผมเวทีไทยเวทีลูกทุ่งไทยเบิ่งกันนะครับผมว่าตอนนี้ยังสภาพเป็นจังไหนแน่นะครับ
แม่นค่ะเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งไกลๆ
ไปกัน ไป
ว่าจะมาตรฐานยังคงที่แค่ไหนโอเคปะ
ไปเบิ่งครับขึ้นมาก็จะเป็นทางขึ้
น่าจะขึ้นได้อะ
นได้นะเขาไม่กั้น
เขาเนี่ยใส่เกือบแตะนะคะส้นสูงไม่ได้ประดับก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บมา
โอ้เวทีกว้างมากเลยนี่แต้ว
กว้างจริง เวทีกว้างค่ะค่ะพี่น้องคะกว้างจริงๆ
นี่ปมองนี่ก็จะเป็นไฟเบิดเลย ไฟสมัยเห็นไหมยังเป็นไฟแบบเดิมอยู่เลยไม่ใช่ LED นะสมัยนี้เป็น LED หมดแล้วนะครับ
คงจะเป็นแบบว่าการประทับใจของลูกทุ่งศิลปินหลายๆท่านหลายๆคนนะคะที่แบบว่าครั้งหนึ่งได้มายืนบนเวทีนี้แล้วออกทีวี
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณปฐมบันเทิงศิลป์พร้อมที่ให้มาเหยียบบนเวทีนี้เพราะว่าได้มาตั้งเวทีอยู่ไกลๆ
ใช่ไหม นาน ยากหน่อยก็ตั้งไว้ที่ไกลๆ
แต่เราอยู่บนเวทีไทยตอนนี้
สวัสดีค่ะแต้วสุกิตราค่ะ โอ้ขอบคุณ FC ขอบคุณแฟนคลับนะคะขอบคุณแฟนคลับแต้วสุกิตราและปฐมบันเทิงศิลป์ด้วยนะคะขอบคุณหลายๆค่ะมูนีภูมิใจหลายที่เห็นพี่น้องมาหลายๆโทษหลายๆท่านมากหน้าหลายตาแล้วกัน โอ้ยบ่มีแนวว่านอกจากคำว่าขอบคุณ <laughs> มาโน่นี่คือมาโน่พี่น้องมาโน่มาโน่มาโน่
เอาไปเบิ่งต่อ
มาเขามาเบิ่ง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วค่ะเวทีแห่งนี้บนเวทีแห่งนี้เคยทำให้ศิลปินนักร้องหลายๆท่านที่แบบว่า คันมายืนปุ๊บคือดังเลยอ่ะ
ใครไม่ดังไม่สามารถมาเหยียบได้นะ
ใช่ต้องดังค่ะต้องดังเท่านั้นต้องว่าพี่น้องประทับใจหรือว่าชาวไทยของเฮาหูว่าศิลปินคนนั้นเป็นไผ จังสิได้มายืนบนเวทีนี้ประทับใจมากถึงแต่คือกันแม่นว่าสิบ่ได้ออกทีวีที่เวทีนี้ก็สร้างแต่ว่าอย่างน้อยหนูก็ได้มาดูซากอะค่ะ
<laughs> แล้วก็ได้เหยียบบนเวทีไทย
ได้เหยียบ แต่ว่าอยากบอกว่า
เวทีนี้
ฐานน่ะยังมาตรฐานเลยอ่ะฐานของเวทียังมาตรฐานเลย
เป็นเวทีมาตรฐานจริงๆ
จริงๆค่ะ แล้วอลังการมาก ใหญ่ซ้ำเวทีปฐมบ่ กว้างนะพี่
น่าจะกว้างกว่า มีสองชั้นใหญ่ๆเลย
กว้างกว่า นะ
แต่อยู่เดือนเพ็ญบ่ติ
โอ้ขอบคุณหลายๆค่ะ
<laughs> แต่มาบ่อยพี่ก็ติดตาม
แสดงว่าแฟนคลับอีหลีเด้นี่
มีแฟนคลับมาขอถ่ายรูปด้วยนะครับ
แม่น
<laughs>
อ๋อค่ะ
จำได้ว่าพี่ไปเล่นอยู่บ้านพี่ไง
จำได้อยู่
อันสงกรานต์ว่างั้นน่ะ
จำบ่ได้แต่ว่า
สงกรานต์ที่ว่าฝนตกนะที่พี่เอาให้100น่ะ
โอ้
เออ <laughs> จำได้ไป
แต่ก็ว่าอยู่คือเอิ้นซื้อ
เออ เออ